พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เพิ่งสังเกตนะครับในเว็บไซต์ของ pholfoodmafia ดอท คอม นะครับซึ่งเป็นที่เก็บสูตรรวมของอาหารที่เราทำไว้ทุกเมนูเลยนะครับ และพลก็พบว่าเราทำเครมบูเลมาหลากหลายสูตรมากทีเดียวครับ แต่สูตรที่ยังไม่เคยทำก็คือ Classic Crème Brûlée หรือว่าวานิลา Crème Brûlée นั่นเองครับ วันนี้ต้องเก็บให้ครบครับคนก็จะชอบถามนะครับว่าโอ้ดูแล้วก็บางครั้งจดสูตรไม่ทันหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เก็บรวบรวมนะครับ สูตรภาพนิ่ง วิดีโอคลิปต่างๆของรายการนะครับ ก็ search ชื่อเข้าไปก็หาได้เจอเลย วันนี้เราจะมาทำ Crème Brûlée ครับ ซึ่งที่เราจะทำกันในวันนี้เป็น Classic Crème Brûlée ครับ ส่วนประกอบเนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่างจริงๆครับ มีไข่ไก่นะครับ อย่างที่สองก็คือน้ำตาลครับ น้ำตาลเนี่ยเราจะมีสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกจะอยู่ในเนื้อคัสตาร์ด อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนที่โรยหน้า แล้วก็เอาไว้สำหรับเผาเป็นคาราเมลแผ่นบางๆกรอบๆนะครับ สิ่งที่สามที่จะต้องขาดไม่ได้เลยก็คือวิปปิ้งครีม ขอให้ใช้เป็นแบบ dairy นะครับ เป็นวิปปิ้งครีมที่มาจากนมวัวนะครับ อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือกลิ่นหอมของวานิลา ใช้ได้ทุกรูปแบบครับ อยากจะใช้เป็นฝักแล้วก็มาขูดเมล็ดเองก็ได้ หรือสะดวกหน่อยนะครับ ก็จะใช้แบบสำเร็จรูปก็ได้นะครับ เลือกแบบเกรดดีๆ อันนี้เป็น pure vanilla extract ก็คือว่าสกัดจากวานิลาแท้ๆนะครับ ในการทำนะครับ เราจะนำครีมเนี่ยไปตั้งไฟก่อน ตั้งไฟกลางๆก็พอ เพราะว่าถ้าเกิดแรงเกินไปเนี่ยด้านล่างอาจจะไหม้ แล้วก็ตัวครีมเราเนี่ยก็ฟู่ออกมาจากหม้อ ก็ต้องมาเช็ดครัวกันอีกนะครับ ส่วนที่เหลือไข่ไก่สามฟองนะครับ ตัวส่วนประกอบของคัสตาร์ดนะครับที่เราใช้ทำ Crème Brûlée เนี่ยเราจะใช้แต่ไข่แดงเท่านั้นนะครับ ครีมของเราลองดูนะครับเนี่ยครับขอบๆเนี่ยเริ่มร้อนแล้วปิดไฟได้เลยครับ ไม่ต้องให้เขาเดือดพล่านนะครับ ใส่น้ำตาลทรายครับ ตามด้วยวานิลาวานิลาเนี่ยครับก็เลือกเป็น pure vanilla extract นะครับตีไข่กับน้ำตาลทรายวานิลานะครับ ตีให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นนะครับเราใส่ครีมลงไปนะครับ เวลาใส่ครีมเนี่ยใส่ลงไปแต่น้อยก่อนครับ เป็นการเหมือนปรับอุณหภูมินะครับ อ่าหลังจากที่เราใส่ไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ที่เหลือลงไปได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ และเพื่อให้มั่นใจนะครับว่าตัวเนื้อเครมบูเลของเราเนี่ยครับเนียนดีเราก็จะกรองเขาครับ การกรองนะครับก็จะช่วยลดฟองในส่วนประกอบของเรานะครับ ในการอบเครมบูเลเนี่ยอบได้สองวิธีนะครับหนึ่งวิธีก็คือการที่เราใส่ภาชนะนะครับ แล้วเราก็วางอยู่ในถาดใส่น้ำลงไปให้สูงประมาณครึ่งภาชนะที่เราใช้ในการอบนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้วิธีนั้นเราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ กับอีกหนึ่งวิธีเราไม่ต้องใช้ถาดรองน้ำ ถ้าเราไม่ใช้ถาดรองน้ำเราต้องใช้อุณหภูมิที่ต่ำลง แล้วก็เวลาที่มากขึ้นประมาณเกือบเท่าตัวนะครับ โดยการที่เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสครับ เดี๋ยวเราวางตัวเจ้าพิมพ์เหล่านี้ลงบนถาดครับ เราก็ใส่ตัวส่วนประกอบคัสตาร์ดลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับไม่ต้องรองน้ำแต่อย่างใดนะครับเข้าอบเลยครับใช้ไฟที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเราอบเป็นเวลาห้าสิบห้านาทีครับเอาละครับผ่านไปห้าสิบห้านาทีนะครับตอนนี้เครมบูเลของเราสุกดีแล้วนะครับเช็คได้ไงว่าสุกดีแล้วนะครับเราหยิบขึ้นมาเนี่ยครับถ้าเผื่อเวลาที่เราเอียงหน้าของเขาจะไม่นูนออกมานะครับถ้านูนออกมาเนี่ยแปลว่าด้านในยังเหลวอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องระหว่างที่เราพักเนี่ยครับความสุกเขาก็จะขึ้นไปอีกประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วไปแช่เย็นต่อครับเครมบูเลต้องรับประทานเย็นๆครับเย็นดีแล้วเราค่อยมาโรยหน้าด้วยน้ำตาลแล้วก็เผาไฟครับ สามชิ้นที่เราเผาไฟไปนะครับพร้อมเสิร์ฟละอีกหนึ่งชิ้นนะครับนำกลับไปแช่ตู้เย็นครับเก็บได้นานเท่าไหร่สูงที่สุดแม็กซิมัมสามวันครับลองดูนะฮะน้ำตาลของเราเนี่ยครับเอาหลังช้อนเคาะไปได้ยินเสียงไหมครับฮ่าฮ่าเราเคาะให้แตกเลยครับ เห็นไหมฮะว่าพลทำในพิมพ์ที่ค่อนข้างตื้นนะครับเวลาที่เราตักขึ้นมาแล้วเราจะได้หน้าน้ำตาลไหม้ทุกคำครับและนี่ก็คือเครมบูเลในรูปแบบคลาสสิกวานิลาเครมบูเลครับหาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ